สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการ ทำแบบหลอมตะกั่วหรือว่าแม่พิมพ์หลอมตะกั่วนั่นเองนะครับผม สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นฝากระป๋องสีหรือว่าฝากระป๋องสเปรย์นั่นเองนะครับสำหรับทำเป็นบล็อกนะครับผม ก็จะเอามาเจาะรู ตรงกลางก่อนนะครับ1ฝา ส่วนอีกฝาเราจะตัดก้นออกเลยก็ได้ หรือว่าจะไม่ตัดก็ได้นะครับผมเพื่อสำหรับเทปูนหรือว่า เป็นแบบนะครับผมสำหรับเทปูน ส่วนปูนที่ผมใช้ผมใช้เป็นจระเข้อะคริลิกนะครับผมถุงนี้ถุง1กิโลกรัมนะครับผม ผมซื้อมาในราคาถุงละ48 บาทนะครับผมถุงหนึ่งก็ ทำได้ประมาณ 4-5 บล็อกครับผม ก็การผสมปูนผมก็จะผสมแค่พอหมาดๆนะครับผม ไม่ต้องเปียกเยอะนะครับ เอาแค่พอหมาดๆพอ ส่วนแบบตะกั่วนะครับผม ก็คัดเอาตะกั่วที่ลูกที่สวยที่สุดนะครับแล้วก็ขนาดก็ตามที่เราพอใจนะครับผม แล้วก็นะครับหาลวดหรือเหล็กหรือเหลาไม้ก็ได้นะครับผมเสียบเข้าไปในรูของตะกั่ว เวลาเราดึงออกจากตัวปูนจะได้ดึงออกง่ายๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ เทปูนนะครับผมใส่ในบล็อกหรือว่าในฝาสเปรย์นะครับผม ในฝากระป๋องนะครับผม ใส่ให้เต็มนะครับผม ใส่ให้เต็มแล้วก็กดให้แน่น จากนั้นนะครับผมก็นำตะกั่วที่เป็นแบบหรือว่าเป็นแม่พิมพ์นะครับผม กดลงไปตรงกลางนะครับผม กดให้ สุดนะครับผมกดให้สุด จากนั้นก็นำตัวที่เจาะรูไว้นะครับผมสวมเข้าไปในแกนเหล็กแล้วก็กด ให้แน่นนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ เกลี่ยปาก ขอบตะกั่วนะครับผมเกลี่ยปูนออกเวลาเราจะดึงมันจะได้ไม่แตกนะครับผม แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับผมดึงออกจาก ดึงเบาๆนะครับผม ดึงออกมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สวยหรือว่ามันมี ขอบมันแตก เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับผมล้างตะกั่วก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีเศษปูนติดออกมาด้วย แล้วก็ล้างตะกั่วที่มันแตก อาจจะเป็นเพราะ มันแห้งเกินนะครับผม ล้างปูนแล้วก็สวมตะกั่วกลับไปเหมือนเดิมนะครับผม สวมไม่ถูกด้านนะครับผม เพราะว่าตะกั่วแต่ละด้านมันจะไม่เท่ากันนะครับผม แล้วก็เอาน้ำพรมนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันแห้งไปนะครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผมกดให้แน่น กดแล้วก็หมุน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 ให้มันแน่นนะครับผม ยิ่งแน่นมันจะยิ่งเรียบนะครับผมถ้าปูนแห้งนะครับผมถ้าปูนที่เราผสมมันหมาดๆนะครับผม ยิ่งกดแน่น มันจะยิ่งเรียบ แล้วก็เกลี่ยๆพอให้เห็นตะกั่วนะครับผม ให้ขอบของตะกั่วมันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆดึงออกเหมือนเดิมครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ใช้ได้นะครับผมประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ หาลวดหาเหล็กอะไรก็ได้นะครับผม ไม่ต้องใหญ่มากนะครับผม แล้วก็จะมาทำเป็นรู แกนกลางตะกั่วนะครับเวลาเรา หลอมตะกั่ว เราจะได้ ใช้เหล็กนะครับทิ่มลงไปตรงกลาง มันจะได้ไม่เอียงนะครับผม ไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมถ้าใหญ่เวลาเรา หลอมตะกั่วตะกั่วมันจะซึมเข้าไปในรูมันจะทำให้ตะกั่วดึงออกยากนะครับผมเอาเล็กๆก็พอครับผม จากนั้นก็ตัดขอบของกระป๋องนะครับ ตัดขอบของฝากระป๋องที่มันสูงเกินออกมา ตัดให้เสมอกับ ขอบปูนนะครับผม เวลาเราเท หลอมตะกั่วเวลาเราเทมันจะได้เทง่ายๆหน่อยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการเคลือบนะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็นปูนยิปซัมนะครับผม เราจะเคลือบเพื่อให้มันเกิดความเรียบนะครับผม ก็อีกวิธีนี้ก็ ผมจะผสม ปูนกับน้ำเปล่านะครับผมก็ส่วนผสมก็ตามข้างถุงเลยนะครับผม ก็หลังจากผสม เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้คัตเติ้ลบัตนะครับผม ทาลงไปในบล็อกนะครับผมก็แต่งจนมันเรียบนะครับผม แต่งจนเราพอใจนั่นแหละครับ แต่งให้ทั่วบล็อกนะครับผม บริเวณก้นก็พยายามทำให้มันเรียบ ข้างในก็ทำให้เรียบที่สุดนะครับผม กับอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็ผมจะใช้ น้ำเปล่านะครับผมพรมลงไปในบล็อกก็คือตอนบล็อก มันยังไม่แห้งสนิทนะครับผมกำลังหมาดๆผมก็จะใช้น้ำพรมลงไป แล้วก็จะใช้ผงยิปซัมนะครับผม เทลงไปในบล็อกก็เทลงไปไม่ต้องเยอะนะครับผม หลังจากนั้นก็ เราจะใช้ cotton bud แต่งก็ได้นะครับผม cotton bud หรือว่าเหล็กลวดอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเรียบนะครับผมแต่งให้มันสวยงาม ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวนี้ นะมันจะบล็อกมันจะ ไม่เรียบแล้วก็มันจะตะกั่วมันจะติดข้างในนะครับผมจะเทไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมรอให้แห้งนะครับผมผมก็จะมา test ดู ว่ามันจะเรียบ ขนาดไหน มันจะดึงออกไหมหรือว่ามันจะแน่นมันจะหลวมยังไงก็เอามา test ดูก่อนนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็รูปทรงก็โอเคนะครับผมขนาดก็ตามที่เราต้องการ ก็คือสำคัญเลยนะครับผม ในบล็อกตะกั่วก็คือพยายามอย่าให้มีน้ำนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับผมมันจะอันตราย ก็คือเวลาเราเทตะกั่วลงไปมันจะเกิดการเดือด หรือแม้แต่บล็อกที่ยังไม่แห้งก็อย่าเพิ่งเอามาเทนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับสำหรับบล็อกที่ มันยังเปียกที่ยังไม่แห้งอยู่ เวลาเทแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ก็ฝากนะหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผม ผมลืมไปผมก็จะมีตัวอย่างของบล็อกที่มันยังไม่แห้งนะครับผมหรือว่ามีน้ำ ในบล็อกถ้าเราเทตะกั่วลงไปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม